พูดถึงร้านไหนไม่พบต้องขออภัยด้วยเพราะว่าวันนี้ขายเกิน 40 ร้านค้าเลยนะก็จะขายอยู่ช่วงนาทีทองเลย
ถูกต้องแล้วนะคะตอนนี้ค่ะอย่างที่เราสองคนได้แจ้งไปนะคะ ว่านาทีทองนาทีถูกของเราค่ะยังเหลือเวลาอีกประมาณ 20 นาทีสุดท้ายค่ะ
โอ้โห เรียกว่าเดินชมเดินช็อปกันเพลินๆเลยนะครับตอนนี้เราสองคนอยู่ด้านบนเวทีแล้วครับ
ใช่แล้วค่ะ
ต้อนรับคณะผู้บริหารทุกท่านนะครับตลอดจนพ่อแม่พี่น้องนะครับให้ใครมารอน้องไรอันเสียงมา
ขอเสียงมา
น่ารักมากเลยนะ
น่ารักจริงนะคะ
รวมถึงท่านผู้ประกอบการแล้วก็ผู้ที่เดินมาเยี่ยมชมภายในงานนี้นะครับนี่คือวันที่2ครับกับมหกรรมดีพร้อมเสน่ห์ไทยโดยกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมกระทรวงอุตสาหกรรมครับ
ใช่แล้ว ถูกต้องแล้วค่ะและตอนนี้เลยเชื่อว่าหลายๆท่านเนี่ยไม่อยากจะรออีกต่อไปแล้วคุณบาส
เพราะฉะนั้นเราไปพบกับหนุ่มหล่อขวัญใจของหลายๆคนถ้าบาสกับเนยพูดว่ารักใครทุกคนตอบกลับมาว่าไรอันถ้าบอกว่าเชียร์ใครตอบกลับมาว่า ขอเสียงดังๆเสียงไม่ดังไม่ขึ้นเวทีฮะถ้าพร้อมแล้วรักใคร เชียร์ใคร อีกรอบรักใคร เชียร์ใคร อย่ารอช้าครับพ่อแม่พี่น้องครับเสียงปรบมือดังๆต้อนรับไรอันกาจบัณฑิต